ที่นี่คือ ทางขึ้นเขาถมอรัตน์ เหลือระยะทางอีกประมาณ 400 เมตร ตรงนี้นั้นจะเป็นป่าไผ่ทึมๆทึบๆสมัยก่อน ไม่มีการทำเครื่องหมายอย่างนี้คนจะมาลงทางที่นี่เยอะมาก เนี่ยตรงนี้เป็นเมืองลับแล พวกเราพูดอยู่เยอะพวกรุกขเทวดาเยอะเพราะว่า เขียวชอุ่มและเย็นมากตรงนี้ลักษณะจะเย็น แต่ตอนหลังเนี่ยไม่หลงทางกันแล้วเพราะว่ามีการผูกนี่ทำเครื่องหมายก็ไม่หลงสมัยก่อนที่ขึ้นมาแล้วหลงทางหาทางไปไม่ถูกไม่เจอ ก็คือ เมืองของพวกเขาหลงทางใครที่มาไม่ดีหลงทางออกจากป่าไม่ได้ลงผิด ทางนี้เริ่มเข้าสู่ทิศเหนือ เราขึ้นมาเนี่ยขึ้นทางทิศใต้ เดินอ้อมเขามา แล้วจะขึ้นถ้ำทางด้านทิศเหนือ บวกกับตัวนี้เป็นเมืองลับแล รุกขเทวดาอยู่เยอะก็เลยหลงทางได้ง่ายๆตอนหลังไม่หลงแล้วเพราะมีอันนี้เครื่องหมาย เนี่ยตัวนี้จะเย็นข้างนอกร้อนไงแค่ไหนก็ช่างตัวนี้จะเย็นและมีลมพัดตลอดเมืองลับแล ตรงนี้ นั่นแหละป้ายข้างหน้ามั้ง ขึ้นไปนู่นละ